สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมานะคะกับนิยายวายเรื่องท่านประมุขหลงลืมฟื้นรักค่ะ ในขณะที่บนเขาสูงสงบที่เป็นที่ตั้งของสำนักลัทธิมารกำลังวุ่นวายด้วยเพราะประมุขของลัทธิมารหายตัวไปมากกว่า1 เดือน
เย่โยว
ผู้ที่ได้ครองชื่อว่าเป็นประมุขที่มีใบหน้าอันหมดจด มีวิชามือดีและมีอารมณ์ขัน กลับตื่นขึ้นมาภายในสำนักเหวินเหรินสำนักฝ่ายธรรมะของเหวินเหรินเหินประมุขที่มีคุณงามความดีและมีฝีมือถึงขนาดที่ว่าสามารถดูแลสำนักได้ตั้งแต่ยังหนุ่ม
เย่โยว
มาพักอาศัยอยู่ที่นี่ ในฐานะผู้อยู่อาศัยที่บาดเจ็บสาหัสเนื่องจากโดนไฟคลอก จนทำให้ร่างกายของเขามีแผลเป็นไฟคลอกเป็นหย่อมๆ และที่หนักสุดก็คงเป็นแผลที่ใบหน้าที่โดนไฟคลอกจนใบหน้าเสียหายไปทั้งแถบ แต่เรื่องไฟคลอกยังไม่ใช่เรื่องหนักสุดสำหรับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ เพราะอาการบาดเจ็บที่ร้ายแรงสำหรับ
เย่โยวก็คือ
อาการความจำเสื่อมไม่สามารถจำเรื่องราวในอดีตได้อีกเลย และแม้กระทั่งชื่อของตนเองเขาก็จำมันไม่ได้ แต่ที่เขาได้มาพักอาศัยอยู่ที่นี่ ก็เป็นเพราะบนตัวเขามีป้ายหยกชิ้นหนึ่งอยู่กับตัว และป้ายหยกชิ้นนั้นก็ดันเป็นชิ้นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ เพราะมันเป็นหยกชิ้นเดียวที่เหวินเหลินแกะด้วยมือของตนเอง ตั้งแต่
เย่โยว
มาพักที่สำนักนี้ ทั้งสองยังไม่เคยได้เจอหน้ากันเลยสักครั้ง ดังนั้นเมื่อเหวินเหรินกลับมา
เย่โยว
จึงโดนเรียกพบ เพื่อให้เหวินเหรินได้สอบถามว่าเขาเป็นใครและทำไมถึงมีป้ายหยกอันนี้ เหวินเหรินแม้จะได้พบกับคนที่กำป้ายหยกเขาไว้ในวันเกิดเหตุ ด้วยใบหน้าที่ผูกพันผ้าพันแผลเต็มไปทั้งใบหน้าและศีรษะ แต่ด้วยความทรงจำและความผูกพันในอดีตทำให้เห็นเพียงแค่นี้ เขาก็รู้ได้ทันทีว่า
เย่โยวคือใคร
แต่เขาไม่มั่นใจเลยว่า
เย่โยว
จะมีความจำเสื่อมจริง เขาจึงได้ออกปากสอบถามเพื่อทดสอบเล็กน้อย และเมื่อพบว่าเป็นจริงดังว่า เหวินเหรินก็เป่าประกาศออกไปอย่างเต็มภาคภูมิว่านี่คือศิษย์น้องของเขา ศิษย์น้องที่ห่างหายจากเขาไปเป็น10 ปี โดยที่เขาไม่สามารถตามหาตัวได้ ไม่รู้ข่าวเขาและเขามักกังวลเกี่ยวกับศิษย์น้องผู้นี้มาตลอด ศิษย์น้องที่เขามักจะเรียกสั้นๆว่าอาเซียว
เย่โยวหรืออาเสี่ยว
เมื่อได้ฟังดังนั้นจึงเกิดความเคลือบแคลงใจขึ้นมาในทันที ว่าทำไมเหตุการณ์ทุกอย่างถึงได้ลงตัวได้ขนาดนี้ เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในที่โรงเตี๊ยมทำให้เขาความจำเสื่อมในขณะเดียวกันเขาก็ยังกำหยกนั้นไว้ได้ ทำให้ถูกนำกลับมาส่งในสถานที่เรียกได้ว่าตัวเองจากมานับ10 ปี แต่ด้วยความเฉลียวฉลาดติดตัวทำให้ยอมไหลไปตามน้ำเชื่อฟังเหวินเหลินแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้พยายามหาทางสืบเรื่องราวของตนเองเช่นกันโดยที่ไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วในคำพูดเหล่านั้นของเหวินเหลินมีเรื่องจริงอยู่กึ่งหนึ่ง เหวินเหลินรีบตามหาหมอเทวดามาดูอาการบาดเจ็บของ
เย่โหยว
หมอเทวดาที่กำลังรักษาพิษให้กับประมุขธรรมะอีกคนหนึ่งพิษที่หายไปจากยุทธภพมากกว่า 20 ปี หมอเทวดาเมื่อเห็นสภาพบาดแผล
ของเย่โหยว
ก็ให้ยาทาสำหรับแผลไฟไหม้มา แต่สำหรับเรื่องความจำเสื่อมและวรยุทธ์ที่หายไป และไม่สามารถใช้งานได้เต็มที่ หมอเทวดาเองก็อับจนหนทาง เขาเองก็ไม่รู้ว่าจะสามารถรักษาโรคนี้ได้อย่างไร อาการบาดเจ็บของ
เย่โหยว
ยังไม่ทันได้หายดี ก็มีเรื่องที่ทำให้ทุกสำนักได้ออกเดินทาง เมื่อจู่ๆลูกชายของตระกูลดัง ก็ไปพบเข้ากับคัมภีร์ลับฉบับหนึ่ง คัมภีร์ที่หลายคนในยุทธภพต่างค้นหา แต่เมื่อทุกคนได้เข้าตรวจสอบ กลับพบว่าคัมภีร์นี้เป็นเพียงเหยื่อล่อจากใครคนหนึ่งเท่านั้น ทุกสำนักเลยรวมใจกันเดินทางออกจากเมืองไปยังที่คัมภีร์นี้ถูกพบ ไม่นึกเลยว่าเมื่อออกเดินทางแล้ว พวกเขาจะเจอเข้ากับความกวนประสาทของคนที่วางแผนไว้ นั่นก็คือแผนที่ที่ถูกฝังไว้แทนคัมภีร์ แผนที่ที่ทำให้พวกเขาต้องเดินทางกันต่อเพื่อไปหาคำตอบว่าใครเป็นคนเล่นตลกในครั้งนี้ ระหว่างทางชาวยุทธภพเจออุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินเท้าที่ลำบาก หรือบางทีก็ต้องไปขุดเจออะไรเพิ่มเติมจากที่ต่างๆอีก แต่เหตุการณ์ที่พลิกผันที่ทำให้ทุกคนหันมาจริงจังกับการออกเดินทางในครั้งนี้ นั่นก็คือ ท่านหวังที่โดนพิษในขาแรกที่รักษาหายแล้ว ตอนนี้ท่านมีอันต้องจากไปเนื่องจากโดนพิษตัวนั้นซ้ำอีกครั้ง เมื่อเอาเหตุการณ์หลายอย่างมาประกอบกัน
เย่โหยว
ก็สามารถสรุปได้ว่า ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดกำลังเป็นหมากในกระดาน หมากของคนเดินหมากดำและหมากขาว
หมากที่เย่โหยวเชื่อมั่นว่า
ฝ่ายหมากดำต้องการเปิดเผยความลับในอดีต และเป็นหมากขาวที่พยายามปกป้องอดีตที่เลวร้ายของตนเอง และอาจเป็นไปได้ว่านั่นก็หมายความว่าหมากขาวก็คือคนร้ายมาตั้งแต่ต้น แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะได้คำตอบว่าใครคือหมากดำและหมากขาว เหตุการณ์สุดแสนจะเลวร้ายก็เกิดขึ้นเข้ากับ
เย่โหยว
เมื่อจู่ๆผู้ร้ายที่ดูดเอาเลือดวิญญาณเด็กมาเป็นอาหาร ผู้ร้ายที่เคยโดนจอมยุทธสังหารไปแล้ว กลับมาปรากฏกายในถ้ำและทำร้ายผู้คน จนทำให้
เย่โหยว
โดนทำร้ายบาดเจ็บหนัก และเสียวรยุทธ์ทั้งหมดไปในที่สุด ทุกคนต่างโทษความผิดให้กับคุณหนูตระกูลเจียที่ทำให้
เย่โยว
ผู้ทั้งมีมันสมองและมีวิชาตัวเบาเป็นเลิศต้องเสียวรวุฒิไป เพราะคุณหนูแอบหมายปองเหวินเหลินและรับไม่ได้ที่ทั้งสองสนิทกันมากกว่า ที่สำคัญเธอรับไม่ได้ที่หน้าตาของ
เย่โยว
งดงามกว่าเธอ ดังนั้นเมื่อทุกคนจับได้ว่าเธอเป็นต้นเรื่องของเรื่องราววุ่นวาย เธอจึงถูกส่งกลับไปในตัวเมืองทันที แต่เรื่องราววุ่นๆในครั้งนี้มีเพียง
เย่โยว
กับเหล่าประมุขอาวุโสในพรรคมารเท่านั้นที่รู้ความเป็นมา ที่รู้ว่าแท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะคุณหนูทั้งหมด มันก็ถูกที่คุณหนูเป็นคนผลัก
เย่โยว
ไปเจอกับอันตราย แต่คนที่ทำลายพลังของ
เย่โยว
ก็คือเหล่าอาวุโสนั่นเอง เหล่าอาวุโสที่แอบติดตามประมุขของตนมาเงียบๆ และคอยให้ความช่วยเหลือห่วงใยอยู่ไม่ห่าง เหล่าอาวุโสที่ทำตามคำสั่งว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น ให้ทำลายจุดมรณะของเขาซะ หลังจาก
เย่โยว
ฟื้นตัวขึ้นมา ก็ต้องเสียวรยุทธ์ทั้งหมดไป แต่เขากลับไม่กังวลเรื่องอาการบาดเจ็บอีกแล้ว เพราะหลังจากที่เขากระอักเลือดเอาเลือดและพลังภายในทั้งหมดออกมาจากร่างกาย ร่างกายเขาก็กลับมาสู่สมดุลได้อีกครั้ง แต่ที่น่าดีใจไปมากกว่าการที่ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องกระอักเลือดนั่นก็คือ หลังจากที่เขาตื่นมา เขาก็ตื่นมาพร้อมกับความจำทั้งหมด เขาสามารถจำเรื่องทุกอย่างในอดีตได้หมดแล้ว
แต่เขา
ยังไม่พร้อมที่จะบอกกับเหวินเหลินที่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเหวินเหลินคือศิษย์พี่ที่เขาตีตัวออกห่างไปเมื่อ10 ปีก่อนจริงๆ 10 ปีก่อนตั้งแต่ที่อาจารย์เขาถูกฆ่าตาย 10 ปีก่อน ศิษย์พี่ที่เคยมอบจูบให้กับเขา
เมื่อเย่โยวหายดี
ทั้งหมดจึงออกเดินทางไปยังคุกที่ไว้ขังนักโทษในยุทธภพ หลังจากที่หมากดำได้นำสารมาส่งด้วยความมั่นใจว่าที่คุกนั้นมีแต่ความชั่วร้ายและยังเป็นคุกที่เอาไว้ทดลองยากับมนุษย์อย่างเหี้ยมโหด ไม่ใช่คุกที่เอาไว้เพื่อปรับให้คนเลวกลายมาเป็นคนดี เหล่าจอมยุทธทั้งหมดเดินทางไปยังคุกนั่นด้วยใจที่หนักอึ้ง เพราะเขาไม่คาดคิดเลยว่าคุกที่ถูกดูแลอย่างดีจากสองสำนัก ภายในนั้นจะเป็นดั่งหมากดำได้เผยให้รู้ เพราะข้างในนั้นความลับอันมืดดำก็คือมีคนตายมากมายหลายศพ และแต่ละศพก็ตายจากการทรมานด้วยการโดนทดลองยาทั้งนั้น และยาที่ว่านั่นก็คือ ยาที่ทำให้คนได้ใช้พลังงานเหนือมนุษย์ มาในตอนนี้ทุกคนต่างเชื่อคำวิเคราะห์ของ
เย่โยว
จนหมดใจแล้ว พวกเขาจึงต้องการตามหาหมากขาวตัวการร้ายที่สร้างเรื่องราวเลวร้ายเหล่านี้ให้จนได้ เหล่าจอมยุทธออกตามหาตัวการ แต่แม้จะจับคนลงมือไม่ได้ แต่เขาเหล่านั้นก็สามารถจับลูกน้องได้ที่รับคำสั่งจากหมากขาวมาอีกที ในขณะที่ทุกคนมุ่งไปหาหมากขาว ตัวเหวินเหลินค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า
เย่โยว
คือหมากดำและตั้งใจวางแผนทั้งหมดนี้ไว้ล่วงหน้าเป็นเวลานาน โดยมีคนคอยช่วยเหลืออยู่ลับๆ แต่ที่เขาไม่เข้าใจก็คือทำไมที่ผ่านมา
เย่โยว
ถึงไม่มาขอความช่วยเหลือจากเขาเลยสักครั้ง
เย่โยว
แม้จะรู้สึกกังวลที่ศิษย์พี่ดูเหมือนว่าจะรู้ความลับของตัวเองซะแล้ว แต่เขาก็ยังเดินหน้าต่อ แผนต่อไปครั้งนี้ก็คือการรวบรวมเหล่าคุณชายของตระกูลดังทั้งหมดมารวมตัวกัน แล้ววางแผนอีกครั้งเพื่อหาหลักฐานต่อไป และหลักฐานในครั้งนี้ที่เขารวบรวมกันมาได้นั่นก็คือ คนของหมากขาวเคยแวะไปยังหอชายคณิกาในเมืองที่ไม่ห่างไกลจากคุกนี้เท่าไหร่ เขารวมทั้งเหล่าคุณชายทั้งหมดจึงออกไปสืบหาความจริง และทิ้งให้วนเหลินอยู่ที่สำนักธรรมเพื่อคอยปกป้องคนจากทางนี้ วนเหลินแม้จะอยากตามไปเฝ้าศิษย์น้องแสนรักแสนเจ้าเล่ห์ขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถตามไปได้ด้วยภารกิจที่ต้องคอยปกป้องคนทางนี้ เพราะไม่แน่ว่าคนของหมากขาวอาจจะลงมือในช่วงเวลาที่ทุกคนไม่อยู่ เขาจึงได้แต่เอ่ยเตือนให้รักษาตัวอย่างเคร่งขรึม อันนี้ก็จะจบเล่ม 1นะคะ เป็นการประลองความเจ้าเล่ห์กันไปมาของศิษย์พี่ศิษย์น้องค่ะ รวมไปถึงการเปิดเผยความลับอันมืดดำของหมากขาว หมากขาวผู้ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งสูงศักดิ์อยู่ในฝั่งของธรรมะค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอะไรที่น่าติดตามมากเลย ว่าสรุปแล้วหมากขาวจะเป็นใคร แล้วหมากขาวเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วทำไม
เย่โยว
ถึงจะต้องเปลี่ยนตัวเองจากคนที่อยู่ในฝั่งธรรมะไปอยู่ฝั่งอธรรม เพื่อมาต่อต้านหมากขาวขนาดนี้ ยังไงแล้วเล่มนี้ไปก่อนนะคะ ฝากติดตามกันต่อในเล่ม 2 ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย